And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับแพ็ค Featured Player Comeback ที่กลับมาในรอบนี้นะครับแพ็ค Young Star Fan Choice เนี่ยนักเตะเกือบทุกคนเนี่ยผมรีวิวไว้หมดแล้วนะครับ หาดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เหลือคนนี้แล้วก็ซินเชนโก้ครับ วันนี้มาดูคนนี้ก่อนครับ Declan Rice นะครับ DMF ตันอยู่ที่ 97 นะครับ ปัจจุบันอายุ 21 ปีสูง 185 เท้าหลักคือเท้าขวานะครับ มิดฟิลด์ตัวตัดเกมจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมมาดูว่าในเกมจะเป็นยังไงนะครับตำแหน่งที่เขาสามารถเล่นได้นะครับ ในเกมก็จะ เล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กด้วยแล้วก็ CMF ด้วยนะครับผมนี่ถ้ายืน CB นะเซนเตอร์แบ็กนะครับ 92 นะ DMF 97 นะครับ ถ้าปรับเป็น CMF เนี่ย 87 เลยนะ ต่างกันเยอะเลยนะครับ ถึง 10 แต้มนะ แต่นี่คือยังไม่ได้กด Position Booster นะ ถ้ากด Position Booster นะครับ CMF จาก 87 ก็จะบวกไป 2 แต้มนะครับผมจะเป็น 89 นะครับ CMF 89 DMF 97 นะครับ Center Back CB 92 นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าพลังนะครับ ตัน 97 เนี่ยถือว่าเป็นค่าพลังที่สูงพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าจะเหมาะสมหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูรายละเอียดค่าพลังแล้วก็เดี๋ยวจะลองจับไปเล่นดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเกมรุก 76 นะครับไม่ค่อยเติมเกมรุกครับ ball control dribbling tight possession นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลาง 88 83 91 นะครับเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนิดนึงนะครับส่งสั้นส่งยาว 93 91 นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวตัดเกมแต่ว่าวางบอลก็พอได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าการยิงนะครับไม่ว่าจะเป็นยิงลูกปั่น side kicking power หรือแม้กระทั่ง finishing เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยนะครับรวมถึง speed ด้วยค่อนข้างช้านะครับผมพลังกระโดด 92 นะครับก็พอเอาไปถูๆไถๆเล่นเซนเตอร์ได้นะถ้าจำ92 แบบนี้นะครับความแข็งแกร่ง 96 นะครับ balance 80 นะฮะความอึดเนี่ย 96 นะฮะเกมรับ 92 ball winning นะครับการเข้าแย่งบอลการเข้าปะทะบอล 93 และจุดเด่นก็คือความดุดันในการเล่นเกมรับ aggression นะครับ 99 เต็ม max เลยนะครับเท้าหลักเท้าขวาเท้าซ้ายอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ ส่วนสกิลนะครับ Declan Rice มี 6 สกิลนะครับ มี 2 สกิลเป็นสกิลเปิดบอลผ่านบอล weighted pass low weighted pass นะครับ แล้วก็สกิลเกมรับอย่าง man marking interception นะครับ ภาวะการเป็นกัปตันทีมกัปตันซี่นะครับ แล้วก็ fighting spirit นะครับ เลือดนักสู้ playing style เป็นตัวตัดเกมตัวทำลายเกมหรือ Destroyer นั่นเองนะครับ จริงๆนะ ตอนแรกที่ผมเห็น Declan Rice เนี่ย คือ ไม่คิดว่าเขาจะเล่นสไตล์เกมรับเป็นตัวตัดเกมตัวทำลายเกมนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหน้าเขามันไม่ได้ออกแบบดุเลยอ่ะหน้าเขาออกละมุนละมุนคล้ายๆกับเมสันเมาอะไรประมาณนั้นนะแบบอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ แต่สุดท้ายเขาก็เป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกมนะฮะตัวทำลายเกมตัว ที่เน้นเกมรับเป็นหลักนะครับผมก็เข้าใจได้นะ หน้าตาก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่หน้าตาโอเคทีเดียวนะ คนละเรื่องนะ <laughs> นี่รีวิวอะไรครับเนี่ย สำหรับในเกมนี้นะครับตัน 97 เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับ ค่าพลังที่สูงแล้วนะครับผมคือ Young Star Fan Choice เนี่ยเป็นแพ็คที่ออกมาช่วงปลายๆของภาคนะครับ เป็นแพ็คที่มักจะมีนักเตะอายุน้อยแล้วค่าพลังสูงๆในแพ็คเยอะนะครับ Declan Rice ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมแล้วก็ ด้วย playing style และความสามารถของเขาเนี่ยมันเข้ากันนะ ดูจังหวะการเข้าบี้บอลเข้าบทบอลนะครับ ความดุดัน 99 เต็ม max นะครับ Aggression 99 เต็ม max แล้ว playing style เป็น Destroyer ด้วยนะครับ มันเหมาะกับ playing style ของเขานะครับ แต่เรื่องของการยิงนะครับเนี่ยจังหวะปั่นการเติมเกมรุกขึ้นมายิงเนี่ยต้องบอกว่าในเกมนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กดวิ่งนำทางเขาขึ้นมานะน้อยครั้งมากที่จะขึ้นเติมเกมรุกขึ้นมานะครับ เพราะว่า ค่าพลังในการเติมเกมรุกเนี่ยน้อยด้วยนะครับ แล้วก็ค่าพลังในการเล่นเกมรับเนี่ยมันมีมากกว่าเกมรุกไง โอกาสที่จะดันขึ้นสูงเนี่ยมีน้อยนะครับ โดยเฉพาะ playing style แบบนี้นะครับ มันจะไม่ใช่ตัวอย่าง hole player ที่เติมเกมรุกขึ้นมา เพราะฉะนั้นในเรื่องของเกมรุกในเรื่องการ ยิงนะครับผมการยิงไกลการปั่นเนี่ย ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าเกิดเราเน้นในเรื่องของการเล่นเกมรับเป็นหลักนะฮะตัวตัดเกมที่เน้นเกมรับเป็นหลักนะครับ แล้วความอึดสูงด้วยนะ ความอึดสูงนี่คือวิ่งชนวิ่งฟัดวิ่งบี้ได้ทั้งเกมนะครับ เกมรุกการยิงเนี่ยเป็นเรื่องรองไปนะครับ ดูอย่างเฟสเมื่อคืนเดี๋ยว <laughs> หยอกหยอกหยอกดูจังหวะนี้ครับซัดตุ้ม แต่ไม่ใช่ว่า เขายิงไม่ได้เรื่องเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาเราเล่นเกมรุกเนี่ยเราก็ต้องเน้นความสามารถของนักเตะที่เราบังคับอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ อย่างเช่นเราจะทำประตูนะฮะเราก็ต้อง มองดูว่าเอ๊ะนักเตะคนไหนเด่นในเรื่องของการยิงไกลเด่นในเรื่องของการใช้ speed หรือว่าการวางบอลนะครับผมเราก็ต้องเข้าใจจุดเด่นจุดด้อยของนักเตะด้วยนะถ้าบอลอยู่กับเท้าไลส์เนี่ยแล้วมันมีช่องพอที่จะส่องได้ก็ต้องลองยิงใช่ไหม จุดเด่นของไลส์อีกเรื่องหนึ่งก็คือนะครับการวางบอลครับผมนอกจากการตัดบอลที่ดีแล้วนะครับเขายังสามารถวางบอลได้แม่นยำด้วยนะครับอาจจะไม่ได้แม่นยำเท่ากับเควินเดอบรอยน์เดวิดเบคแฮมไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าพอตัดบอลได้แล้วเนี่ยออกบอลได้ตนเองได้เลยนะครับผมว่าสไตล์กึ่งๆแบบ Destroyer ปนๆกับ Deep Lying อ่ะDeep Lying คือเป็นตัวที่ออกบอลจากตอนลึกได้แม่นนะครับผมเป็น Playmaker ตัวต่ำนะฮะ Declan Rice เนี่ยตัดได้ดีนะครับเนี่ยเวลาตัดได้แล้วออกบอลได้เลยนะครับคือไม่ต้องส่งให้ตัวอื่นออกนะฮะคือเขาวางบอลด้วยตัวเองได้เลยนะครับแล้วก็มีความแม่นยำในระดับหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้แม่นยำแบบโอ้โหจับวางไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่มันก็ไม่ทำให้เราเล่นหลายจังหวะเสียเวลาในการถ่ายบอลไปหาตัวอื่นที่เปิดบอลได้แม่นยำไงคือเขาเปิดบอลได้เองนะครับผมดูจังหวะการบี้บทนะครับดีบาร่า speed ไป แต่ว่าอาจจะเสียเปรียบเรื่องของความเร็วนะครับ ถ้าเกิดจังหวะที่เราต้องใช้มิดฟิลด์ตัวรับอย่าง Declan Rice วิ่งบี้บทตัวรุกของฝั่งตรงข้ามที่เขามีความเร็วสูงเนี่ยอาจจะวิ่งตามไม่ค่อยทันนะ เพราะว่า speed น้อยนะครับ เวลาวิ่งตาม speed เนี่ยพยายามใช้วิงแบ็กดีกว่านะครับ ใช้แบ็กดีกว่านะ จะมีความเร็วมากกว่า DMF แบบนี้นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับจังหวะเกมด้วยนะฮะ นี่อันนี้คือจังหวะต่อเนื่องนะครับ ออกบอลได้นะ ตัดได้แล้วออกบอลนะครับ แล้วก็สามารถทำชิ่งให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ พูดถึงการต่อบอลแล้วก็การทำชิ่งนะครับเขามี 6 skill นะฮะ ถ้าถามว่าควรเปิด skill เพิ่ม เป็น skill อะไรดีนะครับ ส่วนตัวผมแนะนำเพิ่ม skill ชิ่งบอลนะครับ อย่าง One Touch Pass นะครับ หรือว่า skill แทงทะลุช่องอย่าง Through Passing นะครับ2 skill นี้นะครับผมว่าจำเป็นสำหรับมิดฟิลด์ตัวกลางนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตัวตัดเกมนะครับ แต่มันก็มีหลายจังหวะนะครับที่จะต้องให้เขาเนี่ยในการผ่านบอลส่งบอลสั้นๆ แบบนี้นะครับ มันจะได้มีประสิทธิภาพในการต่อบอลหรือว่าทำชิ่งหรือแทงทะลุช่องให้กับเพื่อนมากขึ้นนั่นเองนะครับ แนะนำเลยครับผมสำหรับ skill Through Passing นะครับกับ One Touch Pass นะครับ แต่บางคนถามว่า เอ๊ะ ถ้าเทียบกับโรดี้ของแมนซิตี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง โรดี้เนี่ยเขาจะเป็น playing style Anchorman นะครับ เป็นตัวปักหลักเป็นตัวสมอของทีมนะครับ Anchorman จะเป็นตัวที่ยืนค้ำหน้าเซนเตอร์แบ็กอยู่นะครับ แล้วก็ยืนค้ำมิดฟิลด์อยู่นะครับ มันจะมีความโฉงฉางในการเข้าบอลเนี่ยน้อยกว่า Destroyer นิดนึงนะครับ Destroyer นี่คือหน้าที่หลักคือตัดเกมนะ จะวิ่งเข้าหาตัวที่มีบอลนะ เวลาถ้าเกิดว่าเป็น AI บังคับนะครับ บางทีเขาจะบีบมากกว่า Anchorman Anchorman ก็จะประจำตำแหน่งมากกว่านะครับ ไม่ค่อยหลุดตำแหน่งนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าค่าพลังของโรดี้เนี่ย โรดี้จะมีความสามารถในการเข้าแย่งบอลเรื่องของเกมรับเนี่ยยืนนิ่งกว่านะครับ มันก็มีความแตกต่างกันไปในบางมิตินะครับผม แต่ถ้าพูดถึง Declan Rice ที่เป็น Base Player อันนี้ไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่นะครับ ความสามารถจะต่างกับ Featured Player ในเวอร์ชันนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ผมขออนุญาตไม่พูดถึง Featured Player เวอร์ชันอื่นนะ เพราะว่าเกมภาคนี้เนี่ยเล่นมานานแล้วนะครับ มันมีหลายเวอร์ชันสำหรับนักเตะบางคนนะครับเนี่ยฮะดูจังหวะการเข้าแย่งบอลนะครับเขามี skill อยู่แล้วพวก Man Marking Interception นะครับเราไม่ต้องไปเปิด skill เกมรับเพิ่มก็ได้ครับ Fighting Spirit ก็มีแล้วนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะ เน้นการเปิดบอลการแทงทำชิ่งเพิ่มดีกว่านะครับนี่อันนี้จังหวะการไล่บี้ไล่บทนะ แต่ถึงนักเตะจะเก่งแค่ไหนมีค่าพลังสูงแค่ไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเวล่าแล้วกันนะ ถ้าจังหวะนี้เป็นเวล่านะครับ ไม่ใช่ Declanไรส์นะ ถ้าเหลี่ยมไม่ดีนะฮะจังหวะไม่ดีนะครับ ก็แย่งบอลยากเหมือนกันนะครับ ดูจังหวะนี้นะ เราอยู่ด้านหลังนะครับเนี่ยมันแย่งยากนะครับ ไม่ใช่ว่า นักเตะเก่งแล้วโอ้โหต้องทำได้ทุกจังหวะเลยไม่ใช่นะครับ มันขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นนะครับ แล้วก็แผนการเล่นของเราด้วยนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ แต่สำหรับถ้าเกิดใครจะใช้ Declan Rice นะครับ ผมแนะนำให้ใช้แผนที่มี DMF คนเดียวเพียงพอแล้วนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปนะ Declan Rice มีความสามารถในการตัดบอลที่ดี แล้วก็เปิดบอลได้ดีด้วยนะครับ เปรียบเสมือน Destroyer บวกกึ่งกึ่ง Deep Lying อ่ะเราจะได้ใช้โควต้า ที่เหลือนะครับในการจัดทีมเนี่ยเอาไปเสริมเกมรุกดีกว่านะครับใช้ Declan Rice จบเลยนะครับวางตอนลึกได้ด้วยนะครับสำหรับการรีวิวนักเตะคนอื่นๆในแพ็ค Young Star Fan Choice นี้นะครับเกือบ 100% นะฮะผมรีวิวไว้ทั้งหมดแล้วนะครับสามารถเลือกดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะผมแปะไว้ให้แล้วนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ